ดูเหมือน Dogecoin กำลังจะเป็นม้ามืดนะครับ จับตาโค้งสุดท้ายก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งบิตคอยเนี่ยก็บรรยากาศชื่นมื่นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ก็ขึ้นมาแตะระดับ 100,000 เหรียญ แต่ว่าที่ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆ ก็ต้องเป็น Dogecoin นะครับ ที่พุ่งขึ้นกว่า 10%ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา หรือทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นอกจากโดนัลด์ทรัมป์แล้วอีลอน มัสก์ก็กำลังเตรียม action สำคัญเหมือนกัน เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100%นะครับ โอ้โหรอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ 5 เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า 60 บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดกันว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับโซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคต วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเหรียญ Dogecoin นะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มเหรียญมีมต่างๆ ที่เรียกว่าตลอด 1 วันที่ผ่านมานั้นก็ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆนะครับซึ่งจริงๆในยะของคืนวันศุกร์นี้เองอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือมันถือว่ามันเป็นวันราชการวันสุดท้ายที่คุณโจไบเดนจะนั่งในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐก่อนที่ในวันจันทร์นี้เนี่ยก็จะส่งมอบตำแหน่งนี้ให้โดนัลด์ทรัมป์แล้ว ซึ่งถ้าเจาะลึกเฉพาะในส่วนของอุตสาหกรรมของคริปโตเคอเรนซีเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งกับบริบทของบรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็มีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแวดวงการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ นั้นมีแรงกดดันเข้ามามากมายนะครับแต่ว่าทำไปทำมาพอหลังจากฝุ่นตลบมาเนี่ยดูเหมือนว่าสินทรัพย์แต่ละตัวนั้นก็ดูจะอยากขึ้นเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะบิตคอยที่กลับมาแตะ 100,000 เหรียญได้อีกครั้งนะครับพร้อมกับการพุ่งขึ้นของเอาคอยหลายๆตัวขณะที่ในแง่ของกระแสข่าวเองเนี่ยก็มีหลายๆข่าวที่ลือออกมาในด้านที่ดีนะครับอย่างล่าสุดเองสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานถึงการคาดการณ์เลยนะครับว่าตอนที่ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งนั้นเนี่ยทันทีทันใดเลยนั้นเขาอาจจะประกาศให้การผลักดันอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนั้นเป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะพอมันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่ต้องบอกว่าผู้คนแทบจะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ยอมรับมันด้วยซ้ำว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าจริงๆมองว่ามันคล้ายๆเรื่องของการพนันของการเก็งกำไรมากกว่านะครับฉะนั้นทีนี้ถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องการจะผลักดันอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมาพร้อมกับประเทศอื่นๆ alert เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับมีทั้งเรื่องของกฎหมายเกมการเมืองเกมการเงินเกมภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศอะไรเกี่ยวพันกันเต็มไปหมดฉะนั้นบรรดาบทวิเคราะห์จากนักลงทุนรายใหญ่หลายๆที่เนี่ยก็พูดตรงกันเหมือนกันนะครับว่าเขาก็มองว่าก็คงจะมีเม็ดเงินมีนักลงทุนไม่น้อยเลยที่สนใจเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีในปีนี้นะครับที่ก็น่าจะเป็นกระแสแต่พวกเขาเนี่ยกังวลว่ามันอาจจะไม่ได้กาวหลายๆเหรียญอาจจะไม่ได้พุ่งพล่าน go to the moon อย่างที่ชาวคริปโตหลายๆคนหวังไว้นะครับเพราะว่าการจัดการเรื่องราวของกฎระเบียบในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ ง่ายๆเลยนะครับ คือต่อให้หัวอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะสั่งลงมาแล้วว่าสนับสนุนยังไงเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะต้องเป็นผู้นำของคริปโตเคอเรนซีให้ได้ แต่ว่าโดย detail นั้นเนี่ยมันก็มีหน่วยงานมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็ต้อง work ก็ต้องต่อรองกันเพื่อหาทางออกที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศมากที่สุด ฉะนั้นทำให้topic หนึ่งที่เหล่านักลงทุนนั้นถกเถียงกันมากที่สุดในช่วงเวลานี้นั้นก็คือเหรียญไหนล่ะ แล้ว chain ไหนล่ะ แล้วประเทศไหนล่ะ ที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดที่จะน่าลงทุนมากที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีความเห็นที่กระจัดกระจายอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตามพาดหัวข่าวณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคนจะพูดถึง Ripple หรือว่าเหรียญ XRP เยอะพอสมควร เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยน่าจะเล่นกับเรื่องของธีมการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบไปในทางที่ดีนะครับ โอเค ถึงแม้ปลายทางต่อให้ XRP ETF จะไม่ได้เกิดขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่กฎหมายหลาย ๆ อย่างน่าจะปลดล็อกในยุคสมัยของทรัมป์นั้นก็น่าจะทำให้ XRP ที่เคยโดนกฎหมายกดดันอย่างหนักเนี่ยน่าจะพลิกสถานการณ์จากยุคมืดเป็นยุคที่รุ่งเรืองได้ส่วนถ้าแผ่ขยายแนวคิดนี้ไปนะครับ ก็พบว่าแนวทางการลงทุนของ VC เนี่ยก็ค่อนข้างจะเอาเม็ดเงินไปกองไว้กับกลุ่มของสตาร์ทอัพหรือว่ากลุ่มคริปโตในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าสตาร์ทอัพเหล่านี้นั้นน่าจะมีความโดดเด่นด้านการเป็น first mover ถ้าเกิดว่ามีกฎหมายเปลี่ยนแปลงสนับสนุนมากขึ้น รวมถึงบรรดาเหรียญ L1 เหรียญ DeFi ต่างๆนะครับที่มีความชัดเจนว่ากลุ่ม Founder นั้นเนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ค่อนข้างได้รับประโยชน์ทำ performance ได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้เลยเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่า topic ที่ว่าเหรียญไหนน่าสนใจน่าลงทุนที่สุดในปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียงแตก เพราะอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีความเห็นจากธนาคารยักษ์ใหญ่นะครับทาง JP Morgan นั้นก็มองฉีกเลยครับเขามองว่าในปีนี้เนี่ยโอเคคริปโตเคอเรนซีเป็นกระแสแต่ 2025 นี้อาจจะไม่มี altcoin season นะครับเขามองว่า Bitcoin นั้นเนี่ยน่าจะ perform ตลอดทั้งปีต่อไป ถ้าดูจากเทรนด์ของกราฟต่างๆ ในตอนนี้ รวมถึงเขายังให้เหตุผลด้านพื้นฐานประกอบมาถึง 8 ข้อด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าสรุปรวบยอดเลยเนี่ยก็คือมันก็เป็นเรื่องของกฎระเบียบเองนั่นแหละที่ Bitcoin นั้นเนี่ยดูจะมีความชัดเจนมากกว่าเหรียญตัวอื่นๆ ว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มของสถาบันกลุ่มของธนาคารกลางกลุ่มของผู้นำประเทศต่างๆ นั้นเนี่ยเขามอง Bitcoin ยังไง เรื่องราวของมันเนี่ยก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันเหมือนเป็น asset ป้องกันเงินเสื่อมค่าควบคู่กับทองคำในขณะที่ตัดไปที่เรื่องราวของเหรียญตัวอื่นๆ chain ตัวอื่นๆนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าถ้ามองในแง่ของการลงทุนแล้วเนี่ยควรจะใช้ thesis อะไรกับมัน โดยเฉพาะในประเด็นของกลตสหรัฐเนี่ยก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าไอ้บรรดาเหรียญต่างๆเนี่ยมันมีความเป็นหลักทรัพย์หรือว่า security หรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักทรัพย์เนี่ยก็จะกลายเป็นว่ากลตนั้นก็จะต้องเข้ามาควบคุมดูแลเรื่องของการซื้อขายเหรียญเหล่านี้ ในขณะที่อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ทาง JP Morgan เขาขยี้อยู่พอสมควร ก็คือเขาบอกว่าด้วยความว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็เป็นกระแสมีฟองสบู่แตกมาหลายรอบนะครับทำให้ บรรดานักลงทุนนั้นเขาก็เรียนรู้แล้วว่าบางทีนั้นเนี่ยต่อให้ไปเจอเทคโนโลยีไปเจอเหรียญไหนที่น่าสนใจก็ไม่ต้องรีบไปลงทุนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายครั้งไอ้โปรเจกต์ DeFi โปรเจกต์ DApp อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยมัน work แค่ช่วงแรกที่เป็นกระแสเท่านั้นเองนะครับ ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ย demand การใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เรียกว่ามีประวัติเรียนรู้นะครับว่าใครลงก่อนก็เจ๊งก่อน ฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้เมื่อเทียบกับ Bitcoin ที่บทบาทสถานะของมันเนี่ยดูจะชัดเจนไปแล้ว มันก็เลยมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin ว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ปี 2024 นั้นเนี่ย TVL ใน DeFi ในพื้นที่ของ Bitcoin นั้นพุ่งสูงขึ้นถึง 2,000%นะครับ ก็คือถึงแม้ว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะพัฒนาช้ากว่า chain อื่นอย่างชัดเจน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้การตอบรับจากผู้ใช้งานการตอบรับจากนักลงทุนนั้นลดความสนใจแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าก็มีคนบางกลุ่มมองเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้โลกการเงินแบบ Decentralized แล้วเนี่ย Bitcoin เท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะนะครับ เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนเหรียญอื่นๆ ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่การทดลองเฉยๆนะครับว่าบล็อกเชนเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันขาด key สำคัญก็คือเรื่องของความ Decentralized นั้นก็ต้องแตกพ่ายแพ้ไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่า Bitcoin ที่ค่อยๆพัฒนานี่แหละครับที่จะมีผู้คนใช้งานจริง ๆ มากกว่าแหมพูดถึงสถานการณ์คริปโตในภาพรวมไปซะเยอะเลยนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงเหรียญหลักที่ตั้งใจให้เป็นไฮไลท์ของ topic วันนี้เลยนะครับ ก็คือในสถานการณ์ที่ผู้คนก็ถกเถียงกันอย่างนี้แหละว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาทิศทางต่อคริปโตจะเป็นยังไงเหรียญไหนจะได้ประโยชน์กันแน่นั้นจู่ๆมันก็มีเหรียญหนึ่งนะครับที่พุ่งแบบโดดเด่นขึ้นมาโดยได้มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็คือตัวของ Dogecoin นะครับพร้อมกับในฝั่ง sector ของเหรียญมีมต่างๆนั้นเนี่ยก็ดีดแรงครับมีสัญญาณที่ดีขึ้นมาอีกครั้งด้วย Dogecoin เนี่ยก็ย่อค่อนข้างแรงนะครับในช่วงที่ Bitcoin ลงไปต่ำกว่า 90,000 เหรียญในช่วงก่อนหน้านี้นั้น Dogecoin ก็ลงไปอยู่แถวแถว 0.3 นะครับก่อนที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะตอนที่ถ่ายคลิปนั้นราคา Dogecoin ก็อยู่ที่ประมาณ 0.41 นะครับขณะที่อีกจุดที่น่าสนใจอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่ากลุ่มของ meme coin ต่างๆเนี่ยก็เป็นกราฟสีเขียวเหมือนกันด้วย มูลค่ารวมตลาดของ meme coin ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นก็พุ่งขึ้นถึง 8.6%ทั้งชิบะเปเป้บองเพนกุวิฟนั้นก็ทำผลงานได้ดีนะครับก็ปิดเขียวกันทุกตัวเลย ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นกลิ่นตุๆนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าเหรียญมีมนั้นกำลังจะมีกาวแรงมีข่าวใหญ่อะไรหรือเปล่า แถมถ้าดูในชาร์ตเทคนิคแล้วเนี่ยในฝั่งของ Dogecoin ที่เป็นแบบกราฟ week ในตอนนี้ก็มีลุ้นสัญญาณขาขึ้นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ pattern ของ Bull Flag นั้นเนี่ยกำลังจะ break out ถ้าเกิดว่าในเช้าวันจันทร์ตามเวลาของประเทศไทยเนี่ยสามารถยืนที่ราคาประมาณนี้หรือว่าสูงกว่านี้ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่ากราฟราคา Dogecoin ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่พร้อมพุ่งพร้อมมุ่งเป็นจรวดในวันเดียวกันกับที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีพอดีแถมความกาวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ชาร์ตเทคนิคอย่างเดียวที่บ่งบอกนะครับ เพราะว่าเรื่องของ On-Chain Analysis ก็มีสถิติที่ฟ้องออกมาเหมือนกันว่าตลอด 2 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็พบว่ามีวาฬนะครับหรือว่าผู้ที่ถือ Doge ในมือจำนวนมากนั้น ก็ได้เข้าซื้อ Dogecoin เพิ่มเป็นมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับแถมแฟนคลับ Dogecoin ก็ยังไปค้นเจออีกนะครับเรื่องของ price pattern ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ดูสอดคล้องกับช่วง bull run ในปี 2021 เหมือนกันนะครับที่ก่อนที่ราคา Doge เนี่ยจะพุ่งเป็นบ้าคลั่งแบบเป็นบ้านเป็นหลังนั้นเนี่ยช่วงประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนมกราคมนั้นเนี่ยในปี 2021 นะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็มีการ correction ของราคาก็คือการย่อลงครั้งใหญ่ถึง 56% แต่ว่าพอย่อเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พุ่งเป็นจรวดแบบไม่สนปี่สนขลุ่ยอะไรทั้งนั้น เขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับการย่อหนักๆของ Dogecoin ครั้งล่าสุดนะครับที่ correction ไปถึง 46% ว่าเอ๊ะ อันเนี้ยมันจะมีpattern ที่ตรงกันหรือเปล่าว่าจะเป็นการเก็บพลังครั้งใหญ่ก่อนที่ท่านพ่ออีลอน มัสก์นั้นเนี่ยจะสั่งปล่อยจรวดลูกนี้หรือเปล่า ก็แม่ก็ดูจังหวะเวลาเรื่องของกราฟเรื่องของการเข้าซื้อของวาฬอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูประจวบเหมาะจังเลยให้ตรงกับวันเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์นะครับซึ่งสำหรับฝั่งของ DOGE แล้วก็อีลอนเองเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าไอ้หน่วยงาน DOGE ที่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งขึ้นมาให้อีลอน มัสก์เป็น head ใหญ่โดยเฉพาะเนี่ยจะมีขอบเขตอำนาจมากแค่ไหน จะมีบทบาททางการเมืองมากแค่ไหน แล้วไอ้นัยยะที่ต้องไปตั้งชื่อย่อกระทรวงให้มันคล้องกับ Dogecoin แบบนี้เนี่ยพวกเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่นะครับเผลอๆถ้าเกิดว่ามีaction แปลกๆขึ้นมาเนี่ยเผลอๆสถานการณ์ของคริปโตอาจจะหักปากกาเซียนได้นะครับจากคนที่เก็งว่าเอ้ยเดี๋ยวเหรียญนู้นเหรียญนี้จะมาแต่ว่ามีมเนี่ยเรื่องไร้สาระ เดี๋ยวมีมจะนำเทรนด์กันจริงๆนะ เพราะอย่าลืมว่าเสน่ห์ของมีมก็คือมันสามารถกาวได้โดยที่ไม่ต้องรอกฎหมายข้อไหนอนุมัตินะครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ คิดว่าเหรียญมีมนั้นมีความน่าสนใจแค่ไหน แล้วทำไมจู่ๆเหรียญมีมนั้นถึง outperform ที่สุดในช่วงเวลานี้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตเทรนด์สินทรัพย์ใหม่ๆในโลกอนาคต สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการกดสมัครสมาชิกนะครับ ก็ปุ่มอยู่ข้างปุ่ม Subscribe ก็จะมี 2 แพ็กเกจก็คือการเลี้ยงกาแฟเพื่อสนับสนุนทีมงาน หรือว่าถ้าใครต้องการ research บริเคราะห์ macro และคริปโตจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper หรือว่าเป็นคลิปให้ได้รับชมกันนั้น ก็สามารถกดสมัครห้องนักลงทุนได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ